สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Sense Spirit นั่นเองนะ อ่ะ ถ้าใครคุ้นเสียงเนี่ยก็อาจจะตามมาจากช่องป้าเองลูกใช่ไหมล่ะ ซึ่งในช่องนั้นนะ เอ เค เราตั้งชื่อไว้ว่าป้าเซน และทีนี้พอมาเป็นช่องเนี้ยเราตั้งคำว่า Sense Spirit มันแปลว่าอะไร อ่ะ คำว่า Sense ก็เลียนเสียงมาจากคำว่า Sense ส่วนคำว่า Spirit เนี่ยมันแปลได้หลายความหมายมากๆเลยนะ แต่ว่าความหมายที่เราเลือกให้มันเป็นคำพ้องเสียงเนี่ยก็คือแปลว่าเล่า รวมกันกลายเป็นอะไร Sense Spirit เซนเล่า อ่ะ ก็เป็นเซนเล่าแหละ อ่ะ แล้วช่องนี้จะทำเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเรามาดูที่รายการแรกกันเลยดีกว่า สำหรับรายการแรกที่เราคิดมาเนี่ย เราตั้งชื่อรายการไว้ว่าเล่าเท่าที่หา ก็คือเราจะเล่าเรื่องต่างๆ แต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่เรื่องเล่าในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง หรือว่าแง่มุมทางภาษาต่างๆที่น่าสนใจนะ เล่าเท่าที่หาก็ตามชื่อเลย หามาแค่ไหนก็เล่าแค่นั้น ที่เราตั้งไว้แบบเนี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเออยังไงเวลาเราเล่าเราถ่ายทอดข้อมูลอะไรอ่ะ มันมีโอกาสสูงมากๆแหละที่มันจะมีข้อมูลที่ไม่ครบ หรือแม้จะมีข้อมูลที่ผิดไปบ้าง แต่ว่าเราก็จะพยายามเอาเนื้อหาที่ถูกต้องมานะ แล้วก็เน้นเป็นรายการเล่าแบบว่าไม่เอาเป็น documentary นะ แต่เป็นรายการเล่าแบบ feel แบบเพื่อนเล่าให้กันฟังอะไรอย่างงี้ละกัน อ่ะ มาที่ตอนแรกเลยนะ แกทุกวันเนี้ยที่เราอยู่ในประเทศไทยอ่ะ มันจะมีแบบสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะ ไอ้มุกที่เราชอบเล่นกันอ่ะ มันคืออะไรรู้ป่ะ บ้านเราอ่ะ เราจะชอบล้อกันว่าบ้านเรามีสามฤดู มีฤดูอะไรบ้าง มีฤดูร้อนอยู่ ฤดูร้อน ฤดูร้อนมาก ก็แน่นอนแหละ มันเป็นมุกที่เล่นกันขำๆนะ แล้วก็สิ่งที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ฉันเชื่อเลยว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องภาวะโลกร้อนเอ่ย ก๊าซเรือนกระจกเอ่ย หรือว่าแม้แต่ในไม่กี่ปีที่ผ่านมา climate change อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยมันสูงขึ้นทุกปีทุกปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ระดับที่เอ่อส่งผลต่อทุกคนมวลมนุษยชาติเลย ทีเนี้ยพอเป็นแบบนี้แล้วอะมีใครเคยจินตนาการกันบ้างไหมว่า ถ้าโลกมันไม่ร้อนแบบเนี้ยถ้าอุณหภูมิมันต่ำลงไปกว่านี้ หรือถ้ามันจะมีสักปีหนึ่งที่แบบปีนั้นมันไม่มีฤดูร้อนอ่ะ มันจะเป็นยังไงวะ เออ ก็บอกเลยว่าไม่ต้องจินตนาการไปให้เยอะหรอก เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นจริงนะ มีหลักฐานบันทึกทางประวัติศาสตร์อะไรพร้อมนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเป็นหลักล้านปีหมื่นปีหรือสิบล้านปี ไม่ได้ track back กลับไปในยุคไดโนเสาร์อะไรขนาดนั้นนะ มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสองร้อยปีก่อนนี้เอง อ่ะ ก็คือมันมีปีหนึ่งจริงๆนะ ที่มีการบันทึกไว้เลยว่าปีนั้นน่ะไม่มีฤดูร้อนอย่างที่เราเข้าใจกันในปัจจุบัน เออ เขาเรียกอีเวนต์หรือเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า Year Without a Summer ก็คือเกิดในปี หนึ่งแปดหนึ่งหก กันนั่นเอง แล้วการที่อยู่ๆปีหนึ่งอ่ะ มันจะไม่มีฤดูร้อนอ่ะ มันจะเกิดขึ้นเฉยๆไม่ได้ มันจะต้องมีสาเหตุ เราก็จะย้อนกลับไปในปีก่อนหน้านะ คือต้องบอกก่อนว่าสาเหตุมันมีหลายสาเหตุแหละ แต่หนึ่งในสาเหตุหลักปัจจัยหลักอ่ะ ที่เขาคาดว่าส่งผลให้มันไม่มีฤดูร้อนในปีถัดมา มันก็คือสาเหตุการปะทุของภูเขาไฟที่มีชื่อว่าแทมโบลา ที่หมู่เกาะซุมบาวาประเทศอินโดนีเซีย ในปี หนึ่งแปดหนึ่งห้า ก็คือปีก่อนหน้าที่จะเกิดปีที่ไม่มีฤดูร้อนหนึ่งปีใช่ไหมล่ะ แล้วที่ไอการระเบิดของภูเขาไฟครั้งเนี้ยมันส่งผลหลักที่สุดนะก็เพราะว่ามันเป็นการระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ หนึ่งพันสามร้อย ปี ถ้าเราเทียบแบบให้เห็นภาพอะไรที่มันใกล้ตัวก็คือถ้าเราเทียบกับแผ่นดินไหวเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ยจะมีดัชนีวัดความรุนแรงเป็นริกเตอร์ใช่ไหมการระเบิดของภูเขาไฟเองเนี่ยก็มีดัชนีวัดความรุนแรงเหมือนกันเขาเรียกว่า วี อี ไอ หรือว่า Volcanic Explosivity Index นะโดยระดับเนี่ยมันมีตั้งแต่ระดับเบาสุดคือศูนย์และระดับแรงที่สุดเนี่ยคือระดับที่แปดให้ถ่ายว่าอีการระเบิดของภูเขาไฟแทมโบราที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมันแรงระดับไหนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะมันคือระดับเจ็ดนั่นเองเฮ้ยเกือบแรงสุดเลยนะเขาเทียบว่ามันแรงขนาดไหนหรือเปล่าเทียบว่าแรงขนาดระเบิดนิวเคลียร์นับพันลูกอ่ะเออซึ่งถ้าเราแบบเปรียบเทียบให้เห็นภาพกว่านั้นอีกนิดนึงเนี่ยก็คืออ่ามีใครรู้จักการระเบิดของภูเขาไฟปอมเปอีไหมไอ้เมืองที่แบบมันแมกมามันสตาร์ผู้คนไว้อ่ะอันนั้นน่ะเราคิดว่าแรงแล้วใช่ป่ะอันนั้นคือระดับห้านะส่วนระดับแรงที่สุดเนี่ยไอ้ระดับแปดเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดล่าสุดก็น่าจะช่วงประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ปีที่แล้วอะซึ่งมันแบบค่อนข้างไกลตัวนะมันก่อนที่มนุษย์จะมีการบันทึกประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นก็ข้ามมันไปก่อนละกันระดับแปดเอาเป็นว่าไอ้การที่ภูเขาไฟแทมโบล่าที่มันระเบิดความแรงระดับเจ็ดเนี่ยมันปะทุขึ้นมาในระดับเนี้ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง คือทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าตอนที่ภูเขาไฟมันระเบิดอะสิ่งที่มันจะต้องออกมามันก็คือแมกมาใช่ปะซึ่งไอ้พวกแมกมาอะไรเงี้ยแน่นอนว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันต้องสร้างความเสียหายโดยรอบเป็นรัศมีอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้เป็นแค่แมกมาไหลไปลงในพื้นดินไงมันมีพวกฝุ่นเขม่าเถ้าควันไฟอะพุ่งขึ้นไปบนอากาศด้วยนะแล้วไอ้การระเบิดครั้งเนี้ยมันรุนแรงจนทำให้ไอ้พวกเขม่าควันไฟอะไรพวกเนี้ยมันพุ่งขึ้นไปสูงถึงสามสิบเจ็ดกิโลนะแต่ว่าถ้าเราจะแบบเปรียบเทียบเป็นรัศมีอ่ะมันคือสามสิบเจ็ดกิโลลูกบาศก์เมตรนะมันคือ เค เอ็ม กำลังสามอ่ะมันคืออ่าถ้าใครเคยเรียนคณิตมามันคือแบบสามมิติอ่ะแกน x แกน y แกน z อะไรเงี้ยอ่ะเอาเป็นว่าเล่าไปประมาณนั้นแล้วกันเป็น sphere แล้วอีความสูงระดับเนี้ยมันขึ้นไปที่ชั้นบรรยากาศที่มีชื่อว่า stratosphere ซึ่งใน part เนี้ยมันอาจจะเหมือนวิชาวิทยาศาสตร์นิดนึงนะแต่ก็ฟังเอาขำๆแล้วกันอ่ะคือที่อยู่ๆมา mention ถึงชั้น stratosphere เนี่ยมันสำคัญและสัมพันธ์กับเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไง ก็คือโดยพื้นฐานเนี่ยชั้น stratosphere เนี่ยมันจะมี ozone layer นะ ozone layer ทำหน้าที่ช่วยป้องกันแสง ยู วี จากพระอาทิตย์อยู่แล้วนะไม่ให้แบบสิ่งมีชีวิตหรือว่าพวกพืชพันธุ์ต่างๆอ่ะโดนเผาไหม้หรือโดนรังสีแบบโดยตรงนะเออประเด็นก็คือบรรยากาศในชั้นเนี้ยมันค่อนข้างนิ่งและไม่ค่อยมีการหมุนเวียนดังนั้นการที่แบบไอ้พวกเขม่าวควันไฟรวมถึงกำมะถันซัลเฟอร์จากภูเขาไฟเนี่ย มันก็ไปจับตัวกับน้ำหรือความชื้นในอากาศนะทำให้เป็นหมอกบางๆก็เหมือนเพิ่ม barrier เข้าไปอีกอะจากที่ปกติอะมันสะท้อนแสงอยู่แล้วอีนี้ก็คือเป็น barrier สะท้อนแสงเข้าไปอีกอะมันทำให้เกิดอะไรอะก็มันสะท้อนมากขึ้นก็คือโลกไม่โดนแสงมากขึ้นก็ทำให้โลกเย็นลงไปอีกประมาณหนึ่งองศาเซลเซียสนะเขาว่า คือถ้าใครฟัง part เมื่อกี้ไม่รู้เรื่องก็ขอสรุปเป็นภาษามนุษย์ปกติคุยกันง่ายๆเลยนะว่าอีการที่ภูเขาไฟมันระเบิดรุนแรงอะทำให้เขม่าวควันไฟอะไปบดบังแสงอาทิตย์แค่นั้นแหละ นั่นแหละจึงเป็นสาเหตุให้ปีต่อมาก็คือปีหนึ่งแปดหนึ่งหกอะเป็นปีที่ไม่มีฤดูร้อนอะเออแล้วสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกอะอีปีที่ไม่มีฤดูร้อนอะแม้ว่าภูเขาไฟมันจะระเบิดที่อินโดนีเซียก็จริงแต่ว่าส่งผลกระทบไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะก็แหละ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละมุมโลกเนี่ยเขาบันทึกอะไรไว้บ้างแต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเราไม่มีข้อมูลที่ประเทศไทยอ่ะเออคือตอนนั้นไทยเรายังไม่มีการบันทึกหรือว่าไทยเราเป็นอะไรอยู่อะในปีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเรามาดูที่ประเทศที่มันใกล้ไทยประเทศที่เราได้รับอิทธิพลและวัฒนธรรมประเทศนี้มาค่อนข้างเยอะมากกันเลยดีกว่านั่นก็คือแดนมังกรประเทศจีนของเรานั่นเองนะที่จีนเนี่ยมรสุมฤดูร้อนเนี่ยถูกรบกวนแล้วมันทำให้เกิดอะไรทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในหุบเขาแยงซีนะ ซึ่งแน่นอนว่าน้ำท่วมอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันสร้างความเสียหายได้ใหญ่ขนาดไหนอ่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ที่หุบเขาแยงซีอย่างเดียวนะที่ฟอร์ตชวงเฉิงหรือว่าป้อมปราการชวงเฉิงเนี่ยเกิดน้ำค้างแข็งตัวและเวลาน้ำค้างแข็งตัวไปเกาะกับพืชพืชผลเสียหายอีกไม่มีอาหารกินนะทำให้เกิดความอดอยากครั้งใหญ่นะแม้แต่ทหารที่เฝ้าป้อมปราการชวงเฉิงอ่ะก็อยู่ไม่ได้นะถึงกับละทิ้งป้อมปราการไปเลยนะยุนนานในจีนก็เกิดความอดอยากเช่นกันนะ และเหมือนเขาบอกไว้ว่าการอดอยากครั้งใหญ่ที่ยูนนานอ่ะเป็นหนึ่งในสาเหตุเหมือนกันนะที่ทำให้ราชวงศ์ฉิงอ่ะตกต่ำลงไปเลย ส่วนที่ติดกับจีนอย่างประเทศไต้หวันเองเนี่ยก็มีรายงานเหมือนกันนะว่ามีหิมะตกในซินจูซึ่งแบบหิมะตกในฤดูร้อนคืออะไร อีกประเทศหนึ่งที่ยังอยู่ในทวีปเอเชียเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเยอะไม่ต่างกันเลยแล้วก็ประเทศนี้เป็นต้นกำเนิดหลายๆวัฒนธรรมในไทยด้วยนะหมายถึงแบบไทยได้รับอิทธิพลมาจากประเทศนี้เยอะนั่นก็คือประเทศอะไรให้ไทยประเทศอินเดียนั่นเองนะ มรสุมฤดูร้อนในประเทศอินเดียเกิดมาช้าเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วมันทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้ฝนตกหนักมากขึ้นฝนตกหนักเนี่ยก็แย่แล้วใช่ปะดันไปประจวบเหมาะกับการระบาดของโรคโคลิราหรือถ้าประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะรู้จักกันในชื่อโรคที่มีชื่อว่าอหิวาตกโรคแกคิดดูดิมันมีโรคที่แบบเกิดการแพร่กระจายติดต่อกันได้อะแล้วฝนตกอะมันยิ่งทำให้การแพร่กระจายของโรคเนี่ยเพิ่มขึ้นกระจายเร็วในวงกว้างมากยิ่งขึ้นไปอีกอะนักวิชาการบางคนเนี่ยเชื่อว่าการระบาดในวงกว้างของโรคเนี่ยเกิดมาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แหละบางคนก็บอกเลยนะว่ามันระบาดไปถึงยุโรปไปทางฝั่งตะวันตกอะ ก็เกิดมาจากเหตุการณ์ครั้งนี้แหละ อ่ะไหนๆก็ mention ถึงยุโรปกันแล้วก็ไปที่ยุโรปกันเลยละกันคือต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟแทมโบลาระเบิดปะทุในปีหนึ่งแปดหนึ่งห้าเนี่ยยุโรปอะประสบปัญหาหนักมากหลายด้านอยู่แล้วจากสงครามนโปเลียนคือสงครามนโปเลียนเนี่ยเกิดตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งแปดศูนย์สามนะไปจนถึงปีประมาณหนึ่งแปดหนึ่งห้าก็คือปีเดียวกับที่ภูเขาไฟระเบิดนั่นแหละ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าในภาวะสงครามอะประเทศแต่ละประเทศในละแวกยุโรปอะก็คงจะได้รับผลกระทบในหลายๆด้านอยู่แล้วนะทีนี้พอภูเขาไฟมันดันมาแบบเคราะห์ซ้ำกรรมซัดระเบิดต่อเนี่ยทำให้พืชพันธุ์ไม่โตเข้าไปอีกเกิดภาวะอดอยากครั้งใหญ่ที่สุดเขาบอกเลยนะว่าเป็นภาวะอดอยากครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษนั้นเลยราคาอาหารเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะอาหารคือเป็นสิ่งหายากเกิดการจลาจลเกิดการประท้วงอย่างรุนแรงโดยเฉพาะที่ตลาดธัญพืชและร้านเบเกอรี่ตลาดธัญพืชคือเขาใช้คำว่า grain market อะนะก็เลยไม่รู้ว่าจะแปลว่ายังไง ที่ Central England Temperature เนี่ยมีการบันทึกไว้เลยนะว่าเป็น the coldest July หรือเดือนกรกฎาคมที่หนาวที่สุดตั้งแต่มีการบันทึกมานะ เกิดเหตุการณ์ผิดปกติในแง่ของธรรมชาติเหมือนกันอย่างเช่นที่ฮังการีเนี่ยก็มีหิมะตกเป็นสีน้ำตาลเพราะว่าอะไรเพราะว่าเถ้าภูเขาไฟนั่นเองในทางตอนเหนือของอิตาลีเองอ่ะก็มีหิมะตกเป็นสีแดงตลอดทั้งปีเหมือนกันนะ ที่ทางตะวันตกของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยในฤดูร้อนในปี หนึ่งแปดหนึ่งหก และ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด เนี่ยมันดันไม่ร้อนไงแล้วมันดันหนาวจัดหนาวขนาดที่ว่าทำให้เขื่อนอะกลายเป็นน้ำแข็งเออแล้วประเด็นก็คือหลังจากมันกลายเป็นน้ำแข็งเสร็จอะในปีต่อมามันก็อุณหภูมิมันก็สูงขึ้นใช่ป่ะก็คือในปีหนึ่งแปดหนึ่งแปด มันทำให้เขื่อนที่เคยเป็นน้ำแข็งอะละลายและพังทลายลงมาส่งผลให้เกิดน้ำท่วมและมีผู้เสียชีวิตอีกราวๆประมาณสี่สิบรายอะ มาที่ประเทศมหาอำนาจในยุคปัจจุบันกันบ้างละกันถ้ากลับไปในตอนนั้นในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนของทางตะวันออกประเทศสหรัฐอเมริกาปีหนึ่งแปดหนึ่งหกก็ได้มีการสังเกตเห็นหมอกแห้งนะเขาใช้คำว่า dry fog ในชั้นบรรยากาศเช่นกันแล้วความพิเศษของหมอกเนี้ยมันไม่กระจายตัวไม่หายไปออกแม้ว่าจะมีฝนตกหรือว่าลมพายุพัดก็ตามอีกทั้งหมอกดังกล่าวนะทำให้แสงจากดวงอาทิตย์มีสีที่แดงเข้มขึ้นแต่ว่าคือแดงขึ้นแต่ว่าจางลงเข้าใจคำนี้ปะจนสามารถมองเห็น sunspot ได้ sunspot คือจุดบอดของดวงอาทิตย์ไอ้จุดดำๆอะเออสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในส่วนของความอดอยากปากแห้งประเทศนี้ก็ได้รับผลกระทบอยู่เช่นกันนะเพราะว่าพืชผลก็โตช้าลงบางครั้งก็ถูกน้ำแข็งเกาะอะไรอย่างเงี้ยจนได้รับความเสียหายหรือแม้กระทั่งแบบพืชขึ้นราบ้างอะไรบ้างอย่างงี้เนาะก็ได้รับผลกระทบในเรื่องความอดอยากกันทุกทวีปทั่วโลกเลยง่ายๆโอเคเราพูดถึงด้านแย่ๆผลกระทบเชิงลบของภัยพิบัติครั้งนี้ไปเยอะแล้วแหละทีนี้เราต้องบอกว่ามันก็มีผลกระทบในแง่หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือผลกระทบเชิงวัฒนธรรมวรรณกรรมหรือศิลป์คือใครจะไปรู้ว่างานเขียนอย่างแฟรงเกนสไตน์ที่ถูกเขียนโดยคุณแมรี่เชลลี่เนี่ยจะเกิดขึ้นเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้เต็มๆก็คือในปี หนึ่ หนึ่งแปดหนึ่งหก อ่ะ คุณแมรี่เชลลี่ คุณเพอร์ซี่ ลอร์ดไบรอน แล้วก็จอห์นเนี่ย ได้ไปพักร้อนที่ริมทะเลสาบเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ และด้วยความที่อากาศอ่ะมันหนาวผิดปกติใช่ปะฝนตกไม่หยุด บรรยากาศหม่นหม่นมืดมืดๆอะไรเงี้ย ก็เลยต้องทำให้เหล่านักเขียนนะต้องกักตัวอยู่ในบ้าน และประเด็นก็คือเขาอะดันเกิดไอเดียแข่งกันเขียนเรื่องสยองขวัญ ผลก็คือคุณแมรี่เชลลี่เนี่ยเริ่มมีไอเดียที่จะแต่งเรื่องของแฟรงเกนสไตน์ขึ้นมานั่นเอง นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะเว้ยของแฟรงเกนสไตน์เพราะว่าบรรยากาศมืดๆหม่นๆก็เลยทำให้เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากจุดนี้ด้วยนั่นเอง หลังจากพูดถึงงานวรรณกรรมไปแล้วเนี่ย ต่อมาเรามาดูในแง่งานศิลปะ painting กันบ้างดีกว่า มีใครเคยเห็นผลงานของคุณโจเซฟมอลเลตวิลเลียมเทอร์เนอร์กันบ้าง เขาเป็นจิตรกรชาวอังกฤษนะ มันจะมีงาน painting landscape อันหนึ่งที่มีชื่อว่า Chichester Canal คือถูกวาดในปีเอ่อถูก paint ในปี หนึ่งแปดสองแปด นะ ก็คือเขาเชื่อว่ารูปเนี้ยได้รับแรงบันดาลใจในเรื่องของสีและสภาพบรรยากาศโดยรอบอะมาจากเหตุการณ์ปีที่ไม่มีฤดูร้อนมาเต็มๆเลยนะ นอกจากนี้ยังมีรูปวาดจากศิลปินคนอื่นอีกอย่างเช่นอ่าวิลล่าดิโอดาตีโดยคุณวิลเลียมเพอร์เซอร์ไบรอนอะไรเงี้ย แต่ก็ด้วยความที่นี่ไม่ถนัดวิเคราะห์งานศิลปะเท่าไหร่ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้นะเขาบอกว่าศิลปะพวกนี้ได้รับผลกระทบมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเต็มๆท้องฟงท้องฟ้าอะไรเนี่ยมันจะไม่เหมือนรูปวาดในยุคต่างๆอ่ะลองไปดูกันได้ ก็สุดท้ายแล้ว Year Without a Summer อะเหตุการณ์เนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นเหรียญด้านเดียวซะทีเดียวนะ ถ้าเรามองมันในแง่บวกอะเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็ทั้งทำลายแหละ แต่มันก็สร้างบางสิ่งขึ้นมาพร้อมๆกันด้วยเช่นกัน ก็นั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะพูดอย่างนี้เองก็ไม่ได้หมายความว่าอยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกรอบนะ แต่เราก็แค่มองหาสิ่งที่มันทำให้เราไปต่อได้ก็เท่านั้นเอง